สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ที่รับชมช่องช่างเอ๋ทำได้นะครับ วันนี้นะครับ จะพาเพื่อนๆมาครับ มาดูบ้านพี่สาวนะครับ ที่ใช้พลังงาน โซลาร์เซลล์นะครับ เกือบจะ 100% นะครับ ในการดำรงชีวิตนะครับ โดย ลดการพึ่งพาพลังงานจากข้างนอกนะครับ ได้ เกือบถึง 99% เลยนะครับ ทำไมถึงพูดอย่างนั้นนะครับ เรามาดูว่าแก ลดการพึ่งพาได้ยังไงนะครับอันดับแรกนะครับ ลดการพึ่งพาน้ำมันนะครับ สวัสดีครับพี่สาว ช่างเอ๋ทำได้นะครับนี่ เอาอันดับแรกลดการพึ่งพาพลังงานน้ำมันนะครับ มันลดยังไงครับ
อ้าวก็คือเราใช้โซลาร์เซลล์ในการชาร์จนะจ๊ะแต่ละครั้งเราก็
อ๋อคือลดการพึ่งพาคือไม่ได้ใช้น้ำมันแล้วเนาะตอนนี้
ไม่ได้ใช้เลย
ทั้งชีวิตไม่ได้ใช้น้ำมันแล้วเนาะ
มัน 100% แล้วเมื่อก่อน
นี่ครับ
จะต้องพึ่งพาอยู่แต่นี้ได้เพิ่งได้รถมาจ้ะได้รถมาประมาณวันที่14
ก็คือประมาณเราใช้งานประมาณ1อาทิตย์เนาะ
1อาทิตย์
เพื่อไปทำงานนะครับ วันละ20กิโล
วันละ20กิโลก็ชะแวบนั่นชะแวบนี่ก็ตีไปเลย24 25 26กิโล
โดยรถ MGEP คันนี้นะครับ ชาร์จ จากพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับร่วมกับการไฟฟ้านะครับมาดูว่ามันจะหมดไปเยอะขนาดไหนนะครับ คืออาทิตย์หนึ่งก็คือประมาณ5วันนะครับเนาะไปทำงาน
ใช่
ไปกลับไปกลับนะครับ
ใช่
จากแบตเตอรี่ 100% เนี่ยจะเหลือเท่าไหร่
53 53อาทิตย์แรกนี่53อาทิตย์ที่2ก็ประมาณ51 52 เพราะระยะทางไม่ได้ไปที่ต่างอำเภอ
โอ้
กำลังเรียนรู้มันอยู่เดี๋ยวไม่แน่เร็วๆนี้จะไป
ก็คือหลังจากการชาร์จนี่ หมดไป ถ้าตัวมิเตอร์ของมิเตอร์รวมนะครับ จะอยู่ที่28หน่วยนะครับแต่ว่า เราดึงจากการไฟฟ้ามาครับ ในช่วงนี้นะครับฝนตกนะครับ ฝนตกก็เลยดึงการไฟฟ้านะครับ หักจาก ที่โซลาร์เซลล์เราผลิตได้นะครับ ก็คือ ดึงไฟฟ้ามาแค่17หน่วยนะครับเนาะ17หน่วย
ประมาณนี้
เราคูณได้5บาท สมมติว่าเราคูณได้5บาทก็ตกไป85บาท
ใช่ใช่ประมาณ85
ไปกลับ1อาทิตย์เพื่อไปทำงานนะครับรถคันนี้
ปกติ500
ปกติก็500ต่ออาทิตย์เนาะถ้ารถใช้น้ำมัน ตอนนี้หมดไป85บาทนะครับ นี่เป็นเรื่องจริงนะครับ โดยการใช้โซลาร์เซลล์นะครับ โซลาร์เซลล์ร่วมกับ ไฟของการไฟฟ้านะครับ นะครับ เพื่อลดต้นทุนนะครับ ค่าไฟฟ้าของเรานะครับ อันนี้คือน้ำมันเรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์เนาะ
มอไซค์
เรามาดู
เนี่ย
มอเตอร์ไซค์ อันนี้โมไซค์ก็ชาร์จจาก
จักรยานไฟฟ้า
โมไซค์ไฟฟ้าสี่ล้อนะครับ
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าสี่ล้อ
ตัวนี้เราจะชาร์จในส่วนของระบบ hybrid off grid นะครับ ส่วนของรถนี่เราจะใช้ เป็นระบบ
6 ชั่วโมง
6 กิโลวัตต์นะครับในส่วนของ รถไฟฟ้านะครับ เราใช้เป็น 5.5 กิโลวัตต์นะครับ hybrid off grid สามารถใช้ได้
เห็นไหมครับ
ไม่ได้เสียน้ำมันนะครับเนาะ
ไม่ได้เสียน้ำมันเลยไป30 กิโลสบายๆ
ครับตอนนี้ก็
มันขึ้นอยู่กับอัตราการเร่งของเรา
จะมีคลิปเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ เป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับ
แบตเตอรี่เราใช้มาปีหนึ่งหมดแล้ว
คือประการแรกเนื้อน้ำมัน ประการที่สองน้ำ
น้ำ
พาไปดูครับ
น้ำไม่ต้องห่วงเลยน้ำเนี่ย
เราตัดน้ำมันเราไม่ได้พึ่งพา
ตั้งแต่เดือนกุมภาเลยนะคะ ไม่ได้เคยได้ซื้อน้ำเลย น้ำกิน อันนี้เราขุดบ่อนะคะขุดบ่อใช้เอง บ่อลึกประมาณ7 ท่อเลยนะคะ เนี่ยไม่แห้งเลยนะคะไม่แห้ง
ไม่แห้งเลย คือเราใช้จากโซลาร์เซลล์เลย
ใช้โซลาร์เซลล์
ไม่ได้
ปั่น
ใช้น้ำจากการประปา
ใช่ แล้วก็
ปิดวาล์วเลย
ปิดวาล์ว
อ๋อแสดงว่า
แต่ก็ยังได้เสียอยู่นะเดือนละ10 บาทเพราะเขาบอกว่าค่าหม้อ
<laughs> ค่าหม้อนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมีต้นทุนนะครับ
ค่าหม้อก็ให้ก็จ่ายไป
เผื่อระบบเราล่มเนี่ยเราก็จะใช้ของการประปาได้นะครับ
จ่ายไปเลยค่ะ ค่ะ
หมู่บ้านได้นะครับ คือที่แน่ๆคือตัดน้ำ
ตัดน้ำ
สำหรับ
น้ำใช้
น้ำใช้น้ำล้างจานน้ำอะไร
เราไม่ได้ แล้วก็
รดน้ำต้นไม้
ไม่พะวงว่าเขาจะปิดน้ำเวลาไหน เพราะว่าเรามีตลอด ปกติเมื่อก่อนมันจะปิดแล้ว4 ทุ่มปิดเปิดตี 4อย่างเงี้ยเราไม่ต้องกังวลเลยเราลืมไปเลยเรื่องนั้น เราใช้แบบสบายทั้งวัน
อ๋อครับ น้ำรดน้ำต้นไม้ก็ตัวนี้
ตัวนี้เลยจ้ะทุกอย่างนี้
โอ้จะปั่นจะสูบอะไรไม่ได้เสีย
กินดื่มอาบบ่อนี้เลยไม่ได้เสียเลยค่ะ
ไม่ได้เสียค่าน้ำเลย เอาทีนี้น้ำกินตัดน้ำกิน
น้ำกินคือ
ขั้นที่ 3ตัดน้ำกินตัดยังไงไปพาไปดูหน่อยครับ
จากเดิมเราซื้อน้ำขวดนะคะ น้ำขวดหลายๆยี่ห้อนะแล้วแต่เราอยากจะซื้อ อาทิตย์หนึ่งเราจะหมดประมาณ100-200นะคะ
มาดูครับ
บางทีเราก็ซื้อน้ำถัง มาไว้ทำต้มดื่ม ทีนี้เรามาซื้อตัวนี้เครื่องกรองนะคะ สั่งมาจาก Lazada
ลาซาด้าตัวนี้
ราคา1,000 กว่าบาทถ้ามันกรองได้หลายชั้นก็เลยเอาตัวนี้นะคะ
คือส่วนของปั๊มน้ำเราก็จะกรอง
กรองจากพื้นหินดินทรายแล้ว
หยาบ กรองหยาบมาก่อน แล้วมากรองละเอียด
กรองนี้
แล้วสาธิตให้ดูนะครับ
นี่ฮะสายปิ้ง
การเปิดยังไงเปิดวาล์วนี้เนาะ
แล้วก็เปิดวาล์วเปิดวาล์วนะเปิดวาล์วแล้วก็มาเปิดตัวนี้ฮะ
ทีนี้น้ำก็จะไหล
น้ำก็จะไหล
ไหลช้าๆนะครับเพราะว่าเขากรองละเอียดนะครับ
ไหลน้อยๆช้าๆส่วนหนึ่งส่วนหยาบมันก็ออกอีกทางหนึ่งนะฮะเอารุ่นนี้ก็โอเคนะฮะก็แล้วแต่ว่าจะชอบแบบไหน อันนี้น้ำใสปิ้ง
ก็คือ จากซื้อถังน้ำเดือนละเท่าไหร่นะ
อ๋อ
น้ำ
อาทิตย์ละ 200เลยนะ
ถัง อาทิตย์ละ200ครับน้ำ
ทั้งกินทั้งถังทั้งใช้น่ะ
บางทีอาบเนาะน้ำประปาไม่มาเนาะ
เดือน ละพันอ่ะพันกว่า
ครับอันนี้คือตัด
ถ้าวันไหนมีแขกมานะแล้วก็เกือบ 2,000
เห็นไหมครับ น้ำกินไม่ได้พึ่งจริงๆนะครับทีนี้ตัดอะไรนะตัดไฟ
ตัดไฟหลีกไฟ
ตัดไฟก็คืออันที่สี่แล้วเนาะคือตัดไฟก็คือไฟจากการไฟฟ้านี่ในส่วนของ บ้านของเรานะครับทั้งเปิดแอร์ตู้เย็น ซักผ้านะครับเนี่ยซักผ้าตู้เย็น
ใช่ เขาเพิ่งซักเสร็จ
รดน้ำต้นไม้ ต้มน้ำอะไรนะครับ เราใช้จากโซลาร์เซลล์เนาะ
ตอนกลางคืนเนี่ยเราจะเปิดไว้ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ดวงเลยนะคะ ไฟเนี่ย 9หลอดเลย
นี่ เราจะเปิดไฟนะครับจากโซลาร์เซลล์นะครับ
ไฟบ้านเราจะสว่างไสวเลยนะครับ
โอ
ฝนตก้ลมพัดอะไรเราก็ไม่รู้เราเปิดไฟทิ้งไว้บ้านเรารู้สึกปลอดภัย
นี่ครับ ส่วนของ Hybrid Off Grid นะครับ 5.5 กิโลวัตต์ แบตเตอรี่ลิเธียม 48 โวลต์ 200 แอมป์นะครับ ในส่วนของพี่สาว ได้ทำการติดตั้งนะครับ ตัวนี้คำนวณกระแสในการ ชาร์จกับ discharge นี่แบบดีเยี่ยมนะครับ ส่วนใครสนใจก็คอมเมนต์ใต้คลิปว่าชาร์จเท่าไหร่ นะครับ อันนี้คือส่วนของ ใช้ในบ้านนะครับ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งนี่ใช้ในการชาร์จรถนะครับ ก็จะเป็นส่วนตัวนี้ครับ
ตัวนี้
6 กิโลวัตต์นะครับ ที่จริงเรากิน 7 กิโลวัตต์นะครับ แต่ว่าเรา มาเฉลี่ยกันนะครับ
ออกมาลูก เดี๋ยวสายครับ
อีกอย่างหนึ่ง เมื่อกี้
แก๊ส
5แล้วเนาะอันนี้ 6 ตั
แก๊สหุงต้ม แก๊สในการหุงต้มในการทำอาหาร
ดแก๊สในการหุงต้มนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้พึ่งพานะครับ เราจึงพูดคำว่าตัดนะครับ เพื่อทำให้ FC นี่มีแรงบันดาลใจจูงใจที่จะมาดูคลิปของช่างเอ๋นะครับ คือตัดแก๊ส
จากเดิมเราจ่ายเดือนละ340อันนี้คือราคาญาติพี่น้องนะคะ
อันนี้แก๊สไม่ได้ใช้เนาะ
ใช่
เป็น
ราคาแก๊สในญาติพี่น้องอันนี้ไม่ใช้เนี่ยทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะเป็น
ทิ้งให้เลยเราใช้
เอาไว้เป็น
อะไรแทนแก๊สนะ
ที่ระลึกนะคะ
ใช้อะไรแทนแก๊สครับ
นี่ค่ะ นี่ค่ะหม้อต้มตุ๋น
อันดับแรกคือหม้อ ความถี่สูงนะครับเป็นเตาความถี่สูงขนาด
ความถี่สูง เอาไว้สำหรับนึ่งข้าว
2,000 วัตต์ นะ2,000 วัตต์สามารถปรับวัตต์เอาไว้นึ่งข้าวผัดทอดอะไรได้เหมือนกันครับ
อะไรได้หมดค่ะได้หมด
แล้วก็หม้อกระทะ
อันนี้ก็เหมือนกัน ต้มตุ๋นนึ่ง
ต้มตุ๋นนึ่งนะครับแล้วก็
ได้หมด ได้หมดเนี่ย อันนี้อบนะอบลมร้อนนะคะ
อบนะครับ
ก็ได้
โดยใช้แทนเตาแก๊สนะครับ
ค่ะ
เตาแก๊สนะครับ เราจะโยงถึงเตาแก๊สนะครับ แล้วก็
วันไหนมีไฟเยอะเราอาจจะใช้พร้อมกันแต่เราดูว่า
ถ้าจะนึ่งข้าวเหนียวแล้วก็สามารถนึ่งเตานี้ได้
ตรงนี้ ค่ะ
บางทีถ้าระบบโซลาร์เซลล์ล่มเราก็ใช้แบบโบราณนะครับ
โบราณเพราะเรามีฟืนเยอะเราคือคอนเซ็ปต์พึ่งพาตัวเองไงคะ
ฟืน นะครับ
ก็เลยให้ทำให้ได้
หลักๆก็คือมีทั้งหมด6แล้วเนาะ
6
น้ำกิน
น้ำกินน้ำมัน
ตัดน้ำมัน
แก๊
แล้วก็ไฟ
สแล้วก็ไฟ
แก๊ส ประมาณ6อย่างนะครับ ที่เรา
ค่ะ
ลดการพึ่งพา พลังงานและน้ำจากข้างนอกนะครับ พูดง่ายๆนะครับ เกือบจะเต็มร้อยเลยนะครับ
เกือบเต็มร้อยเลยนะ
มีส่วนเดียวนะครับ ที่เราพึ่งพาพลังงานจากการไฟฟ้านะครับ ก็คือระบบชาร์จรถ MG EP คันนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับทั้งสองระบบนี้หมดไปเท่าไหร่เนาะครับ
อ้าว
เพื่อนๆอาจจะ ตัว hybrid off grid นี่หมด
อันนี้80,000กว่าค่ะ
ไอตัวนี้แสนตัวเนี้ย
ขออภัยขออภัย อันนี้แสนแสนอันแรกนี่แสน
hybrid off grid ตัวนี้แสน
อันนั้นก็80,000กว่าก็ตีเป็น90,000เลยนะคะ
6K
เพราะว่ามันมีสายไฟอะไรอีก
6K หมดไป แบบประมาณ8-9 หมื่นนะครับเนาะ
ค่ะ
เอาตีตัวเลขกลมๆนะครับ เอาตีไป200,000ไปเลย
200,000ไปเลย เพราะว่ากระติกกระจกไปซื้อหม้อซื้ออะไรอีก ซื้อสายซื้ออะไรพ่วงไปอย่างเงี้ยจ้ะ
ครับ สำหรับคนที่เห็นคุณค่านะครับ ราคานี้บอกว่า โคตรคุ้มสำหรับคนที่ไม่เห็นคุณค่านะครับ แค่หลักพันหลักหมื่นนี่ก็โอ้โหไม่ไหวแล้วไม่มีเงินนะครับสำหรับคนที่ไม่เห็นคุณค่า หรือ เห็นคุณค่าแต่ไม่มีเงินนะครับ ก็เก็บออมรอมริบนะครับ เพื่อจะ ทำเหมือนบ้านพี่สาวนี่ได้นะครับไม่ใช่ว่าใครจะมีเงินกันทุกคนจะทำได้ทุกคนนะครับ แต่ว่าถ้าเราเก็บออมรอมริบ ก็จะได้เหมือนบ้านพี่สาววันนี้ครับเป็นบ้านที่ตอบโจทย์
คือเราประหยัดส่วนอื่น
สำหรับคน ที่สนใจก็จะมาดูได้นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปได้ใครจะมาดูว่าบ้านพลังงานทดแทนเนี่ยมันทำได้จริงๆไหมนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าฝนจะตกเกือบทั้งวันนะครับ แบตของเราอยู่ที่
จ้ะ
90% เดี๋ยว
90%
สามารถเปิดแอร์ได้สว่างไหม
สว่างเออเปิดแอร์นี่ ส่วนใหญ่ก็จะสว่างสว่างสว่างถึงวันอีกต่อไปนู่นแหละถ้า 90
90% นี่ สว่างนะครับ ถึงวันอีกต่อไปนะครับ ขนาดนี้วันนี้แดดไม่มีนะครับ เพราะว่า ในส่วนของพลังงานตอนกลางวันนี่ไม่ค่อยได้ใช้พลังงานเยอะนะครับ มี ทีวี มี ตู้เย็น2เครื่อง แล้วก็มีต้มย่างนึ่งนะครับ ก็พลังงานชั่วครู่นะครับหลังจากนั้นก็ แบตก็จะเต็มประมาณ ถ้าแดดมาปกติก็ประมาณ5 โมงเช้านะครับถึงเที่ยงเต็มนะครับ แต่ถ้าแดด น้อยเหมือนวันนี้นะครับ ฝนตกนะครับ ก็จะประมาณ 4-5 โมงเย็นถึงจะเต็มนะครับเพราะฉะนั้นพลังงานเหลือๆนะครับ แล้วก็จ่ายกระแสแบบซอฟๆนะครับ แบตเตอรี่ของเราก็จะมีอายุที่ยืนยาวนะครับ พบกับช่างเอ๋ทำได้ในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามคลิปช่างเอ๋ทำได้นะครับ สวัสดีครับ